ได้เลยครับไปยืนทำทีนี้
ได้ใจอยู่เลยรถ ได้
เอา
เข้ามาใหม่เข้ามาใหม่ เอาไปไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง เว้ยเว้ยไอ้บอกว่าแยกรถขนุนไม่แยกรถขนุนโอเครู้
แล้วก็บอกเลยเว้ยนุ่นโง่บอกว่า ขับรถมายังขับรถมายัง ฮะเดี๋ยวที่คุณออกมัน หิวมาหิวกลับไปเลย กูเกี้ยนไปทางไปห้วยกัน
ยังอีกมากมาก เล็ก ยังอีกมากมาก
ให้ดัง
ทุกวันนี้กันแหละ
ไอ้ดังเหมือนคนไหม
เรื่องนู้นทีเลย
เพิ่งได้มาไม่นานนี่เนอะ
ตั้งมาเห็นว่าเป็นลูกเบิดถึงสาเตียมกันเลยนะ
เจอเมื่อวานตอนที่ว่าไทย
ไม่เก็บใส่ปีอีนี่
เอาเก็บใส่พีอีใช่ไหมครับ
ระบบน้ำนี่
เก็บใส่พีอีคือที่จ้าวันนี้ไทย
ใช่
อ๋อเจอเมื่อวานนะ
เมื่อวาน
เจอเมื่อวานพอเห็นตอนแรกเรารู้ไหมว่าเป็นระเบิด เป็นอะไร
ทีแรกก็มันก็เห็นมันเป็นนิ่มไม่ได้คิดว่ามันเป็นระเบิดนั่นแหละ แต่ว่าเห็นมันเป็นนิ่มไม่ได้มาอะไรไง
เขาไม่กลัวนะไม่นึกกลัว
แล้ว ก็ไม่กลัวเราก็เลยให้น้องซ่ามาเก็บ
ครับ น้องซ่านั้นไปบอกกับนั้นไหม
น้องซ่าก็เลยเก็บเลย
ครับ
นี่คุณเจอนี่คุณ
เนี่ยที่เรายกนี้แหละคือที่ได้วางระบบน้ำนี้แล้วก็ ระบบน้ำเท้ากันไปแล้ว ครับ ซึ่ง
โค่นยางขนาดนี้โค่นเสร็จแล้วก็เอาไมโครขุด ต่อยางเสร็จแล้วรถไถมาไถเสร็จแล้วก็ปลูกฟักทอง
ไม่เจอ
ครับ แล้วก็พอปลูกฟักทองเสร็จแล้วพอดีมันก็รกแล้วฟักทองมันตายมาแล้วทีนี้น้องก็เอารถไถมาปาดแต่เมื่อวานที่เจอรถไถยังไม่ได้ปาดมาดึงสายปีที่เขารดน้ำฟักทองครับผมมาดึง
เอาการทำข้าวถูกทำ
<laughs>
ไม่เอาแล้วพออยู่คนนึงนะ
ผมมากินมั้งนั้น
ผมบน
มือ
ของเลยลานพิกแล้ว